เพื่อไปแถลงข่าว ที่ชลบุรี นะครับได้รับความร่วมมือจาก ก็ จากนางแล้งจากไม้คำตะวันสมุทรปราการ นักปั่นสะพานบุญนะครับ แล้วก็ รวมกัน มาเป็นโครงการปั่นจักรยานกู้วิกฤตชาติ รวมกันแล้วเป็นนักปั่นสะพานบุญนะครับ ก็
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์สัมภาษณ์คุณอาสุทธิชัยนิดนึงค่ะไม่รู้จะเล่นกับใครเล่นกันเองเนี่ย คุณอาลาก
ขออนุญาตครับ
ครับ
ขออนุญาต ประกาศนะครับขอจักรยานอีกหนึ่งคันนะครับเพราะว่าสอง
ศาลาเฉลิมพระเกียรติ
ตกลงไปเปล่าเนี่ยวันที่ห้าเนี่ย
ตอนนี้ก็ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะเพราะว่า
ละ ละ
ผมว่าโครงการดีๆอย่างนี้ เราชาวนักปั่นน่าจะ น่าจะน่าจะพิจารณาให้ให้เยอะๆ เพราะว่าโครงการนี้เราปั่นสมทบทุน ซื้อพันไม้พันธุ์พืชสร้างฝายชะลอน้ำให้กับ ชาวบ้านชาวสวนชาวนาที่ได้ถูกอุบัติภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับและโครงการนี้ จะมีต่อ หกเดือนให้หลังประมาณเดือนมิถุนาเราก็จะปั่นจากชุมพรลงมาชลบุรี เราจะลงมาที่ชลบุรีส่วนใหญ่นะครับ ก็เราจะมาจากภูผาจากลุ่มน้ำมาจากพื้นที่แหล่งนามาสู่มหานทีแล้วก็ไป ยังทะเล เราก็เหมือนกับว่าเราก็จะไปบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องให้ทุกคนเนี่ยนะครับหันมาใช้เศรษฐกิจแบบพอเพียงวิถีบ้านๆเหมือนกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ พระราชดำริของท่านได้ให้เราใช้ชีวิตแบบพอเพียง งดใช้สารเคมีใช้พวกเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็เดี๋ยวลองพิจารณาดู
อ่าเชิญนะคะกลุ่มเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวติดธงมานิดนึงนะคะเดี๋ยวเตรียมเตรียมอุปกรณ์นิดนึงในการขับเคลื่อน อ่ารบกวนนะคะเสร็จแล้วนะคะรบกวน โบกไม้โบกมือนะคะไป รวมตัวกันก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ถ่ายรูปเก็บกันเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
เชิญทุกท่านเลยนะครับเชิญ ท่านเลยนะครับเชิญครับเชิญครับทางนู้นนะเชิญครับ
เราต้องรบกวนนิดนึงนะคะช่วยกันทำเวลานิดนึง อ้าวมากันครบแล้วค่ะโอ้โหดูดีจริง เราเชิญสื่อ มีเดีย ผ่านผ่านทุกสื่อ ผ่านทุกสื่อเลยนะคะจริงๆเป็นคนไม่ค่อยแคร์สื่อเท่าไหร่แต่วันนี้ จากภูผาสู่มหานทีนะคะจากน่านมาชลบุรีนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะรณรงค์เผยแพร่การกอบกู้วิกฤตมหาอุทกภัยด้วยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะคะมาใช้เพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตผู้ประสบภัยน้ำท่วมและจัดกิจกรรมจักรยานยาตรานะคะโดยจะมีการปั่นต่อเนื่องนะคะสิบเอ็ดวันระหว่างวันที่ห้าถึงสิบห้ามีนาคมเป็นระยะทางทั้งหมดโดยประมาณนะคะเก้าร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรนะคะทั้งนี้เพื่อที่จะแสดงถึงพลังแห่งความเพียรนะคะตามรอยพระมหาชนกในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเหล่านักปั่นจักรยานจิตอาสานะคะจำนวนที่เรา รับสมัครไว้ทั้งหมดนะจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะ ทั้งนี้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยนะคะและระดมทุนเข้ากองทุนปฏิบัติการกู้วิกฤตด้วยเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ ประมาณห้าถึงสิบห้านะคะมีนาคมนะคะสนใจก็ขอไปสมัครนะคะแล้วก็สมัครได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะรับนักปั่น จำนวนจำกัดนะคะที่เราตั้งเอาไว้คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้นนะคะ
ช่วยไปทานอาหารกันหน่อยนะครับเดี๋ยวอาหารเขาจะเหลือ
เอาไหมครับ ตอนนี้เต็มยังเนี่ยร้อยห้าสิบคนเนี่ย
นะ
นะ
ยังยังยัง
เหรอ
สมัครเลย
กลัวที่บ้านไม่ให้ไป
ต้องคุยให้ คนหลายวัน
<laughs> เออ